สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะ วิชาความน่าจะเป็นและสถิติ การนับจำนวนวิธีนะหรือความน่าจะเป็นนะ การนับจำนวนวิธีหรือความน่าจะเป็นนั่นนะนะเริ่มต้นก็ต้องมี sample space นะ ก่อนมี sample space ก็ต้องมีการทดลอง ในที่นี้นะก็มีการทดลองอยู่สองแบบนะ หนึ่ง โยนเหรียญสามเหรียญทีเดียวพร้อมกัน สอง โยนทีละเหรียญสามครั้งเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร นะในกรณีที่เรามีเหรียญหนึ่งเหรียญนะ ก็ต้องทำการทดลองแบบที่สองเท่านั้นคือโยนทีละเหรียญสามครั้ง แต่ถ้าเรามีเหรียญ สามเหรียญครบถ้วน จะทำแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง นะ ทำแล้วเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร นะเพราะฉะนั้นจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนั่นนะนะก็ต้องมาตกลงกันนะ โยนเหรียญสามเหรียญทีเดียวพร้อมกันนะโยนทีละเหรียญสามครั้ง แตกต่างกันอย่างไร จะตอบคำถามนี้ได้ต้องมาตกลงกันก่อน เหมือนกันหรือแตกต่าง นะกำหนดอย่างไร นะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนิดนึงนะ ลองไปดูที่ปฏิทินอันนี้นะถามว่าปฏิทิน นะเหมือนกันไหมสองภาพนี้ นะ สองภาพนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นปฏิทินของเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเหมือนกัน นะอีกคนนึงบอกไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่ ทั้งคำว่าเหมือนกันกำหนดอย่างไรนะ แต่ทั้งสองภาพนี้เนี่ย ตอบคำถามได้ทั้งคู่เลย นะ ตอบคำถามทางคณิตศาสตร์ได้เลยว่าวันลอยกระทงจะตรงกับวันที่แปด เห็นไหมทั้งสองภาพตอบได้ว่าวันลอยกระทงคือวันอังคารที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้า นะเพราะคำว่าเหมือนหรือต่างบอกไม่เหมือนเพราะขนาดต่างกันเหมือนกันเพราะว่าเป็นปฏิทินเดือนเดียวกัน นะแต่ถ้าเราสนใจแค่ว่า นะต้องการคำตอบว่าวันลอยกระทงคือวันอะไร นะ เหมือนกันแล้วนะเพราะว่าตอบได้ทั้งคู่คือวันลอยกระทงคือวันอังคารที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองภาพนี้เหมือนหรือต่างกัน นะ สองภาพนี้เหมือนกันเป็นภาพธงชาติไทย สองภาพนี้ต่างกันเนื่องจาก พิกเซลไม่เท่ากัน นะอันนี้เป็นนะภาพ นะ dot png อันนี้ dot jpg เห็นไหมบางสาขาเขาบอกอันนี้ต่าง นะทั้งคำว่าเหมือนกันหรือต่างกัน ตกลงกันให้ดีก่อน นะทั้งสองภาพนี้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันไหมได้นี่ไง เอามาเป็นภาพประกอบทั้งคู่เลย นะประโยชน์ใช้งานคือเราจะไปใช้งานนะภาพธงชาติประกอบตำราก็ใช้ได้ทั้งคู่จะเป็น พี เอ็น จี หรือ เจ พี จี ใช้ได้ทั้งคู่ ทั้งคำว่าเหมือนหรือต่าง ตกลงกันก่อน นะเมื่อกี้เรานะให้ตัวอย่างเกี่ยวกับ เหมือนหรือต่างนะปฏิทิน นะ ตอบคำถามได้ทั้งคู่เลยวันลอยกระทงคือวันที่แปด นะ ธงชาตินะ จะเป็น .png หรือ เจ พี จี นะก็เป็น นะภาพประกอบตำราได้นะถ้ามองว่าต่างก็นามสกุลต่างกัน นะ ตัวอย่างถัดไปอันนี้ก็มาเรื่องของ ความน่าจะเป็นและการทดลองนะ นักเรียนคนที่หนึ่งโยนเหรียญหนึ่งบาท Sample Space ของการทดลองก็มีหัวกับก้อย นักเรียนคนที่สองไปโยนเหรียญสิบบาท Sample Space ก็อาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้หัวกับก้อย คำถามก็คือการทดลองสองแบบนี้เหมือนกันไหม นะ บางคนก็บอกว่าเหมือนกันเพราะว่าเป็นการทดลองโยนเหรียญหนึ่งเหรียญเหมือนกัน นะบางคนก็บอกว่าไม่เหมือนหรอกเพราะว่านี่โยนเหรียญบาทนี่โยนเหรียญสิบบาท ไม่เหมือนหรอกนะอันนี้แจงนับเป็น เอช ที ตัวนี้แจงนับเป็นหัวก้อย นะเหมือนหรือต่างนะให้ไปดูที่ประโยชน์ใช้งาน นะการทดลองทั้งสองแบบสามารถตอบได้ว่า นะโยนเหรียญหนึ่งเหรียญโอกาสขึ้น หัว ศูนย์จุดห้า นะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ใช้งานคือตอบคำถามความน่าจะเป็นได้ทั้งคู่ นะเพราะฉะนั้นเหมือนหรือต่างตกลงกันก่อนนะ ถ้าไปดูว่าต้องการประยุกต์ใช้งานอย่างเดียวคือต้องการตอบคำถามว่าความน่าจะเป็นที่จะขึ้นหัวเท่ากับเท่าไหร่ ก็อ้างได้ว่า sample space สองอันนี้เหมือนกัน การทดลองทั้งสองแบบนี้เหมือนกัน แต่นี้มาดูในเชิงเปรียบเทียบนะให้เห็นชัดเจนเลยนะ โยนเหรียญสามเหรียญทีเดียวพร้อมกันมีเหรียญสามเหรียญครบถ้วนโยนละ นะโยนหนึ่งครั้งจดบันทึกผลการทดลองนะ ขึ้นหัวทั้งสามเหรียญนะ ขึ้นหัวสองเหรียญ นะขึ้นหัวหนึ่งเหรียญ ไม่ขึ้นหัวเลย นะบางคนก็จดผลลัพธ์การทดลองแบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็น sample space นะ อีกคนหนึ่งแจงนับแบบละเอียดเลย หัวสามอันหัวหัวก้อย นะเหรียญที่หนึ่งขึ้นหัวเหรียญที่สองขึ้นก้อยเหรียญที่สามขึ้นหัว จนกระทั่งนะเหรียญที่หนึ่งขึ้นก้อยเหรียญที่สองขึ้นก้อยและเหรียญที่สามขึ้นก้อย นะ รู้ได้ยังไงว่า sample space ต้องเป็นแบบนี้ รู้ได้ยังไงว่าอันไหนเหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเหรียญที่สาม นะ นะคำตอบนี้อาจจะนะ งงสักนิดหนึ่งนะ อ้าวรู้ได้อย่างไรว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญที่หนึ่ง สอง สาม คำตอบก็คือ มันมีจริง นะ แต่สายตา นักเรียนสายตาของนะคนทดลอง แยกไม่ออกเองว่าอันไหนเหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเหรียญที่สามนะ ถ้าเรากำหนดตัวนี้หนึ่ง สอง สามไปแล้วนะ ตาไวดูทันก็จะรู้ว่าเหรียญที่หนึ่งขึ้นอะไรเหรียญที่สองขึ้นอะไรเหรียญที่สามขึ้นอะไรนะ ถ้าสายตาดูไม่ทันก็เอาปากกาเมจิกแต้มแวะนะหนึ่งจุดสองจุดสามจุด นะ ก็จะเห็นว่ามีสมาชิกได้แปดตัวจริงๆ เพราะฉะนั้นโยนเหรียญสามเหรียญเหมือนกันทุกประการนะ คนที่แจงนับอย่างง่าย เอส หนึ่ง เนี่ยเห็นชัดเจนโยนแล้วก็นับเข้าใจง่ายดี นะ พอ เอส สอง รู้ได้ยังไงอันไหนเหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเหรียญที่สาม เอาปากกาเมจิกแต้มไว้เลยหนึ่งจุดสองจุดสามจุด นะ ถ้าไม่เอาปากกาเมจิกแต้มไว้ก็ต้องตอบอย่างเงี้ยมันมีจริง แต่สายตาจำแนกไม่ได้เอง นะ ต่อไปการทดลองนะโยนทีละเหรียญสามครั้ง โยนครบสามครั้งแล้วจดบันทึก นะ sample space เอส สาม กับ เอส หนึ่ง ก็เหมือนกันเห็นไหมนี่เหมือนละนะ เอส สี่ นะ โยนครั้งที่หนึ่งขึ้นหัวโยนที่สองขึ้น หัวโยนครั้งที่สามขึ้นหัว จดบันทึกทุกครั้งสามครั้งนับเป็นหนึ่งการทดลองอ่ะทดลองรอบถัดไปครั้งที่หนึ่งขึ้นหัวครั้งที่สองขึ้นหัวครั้งที่สามขึ้นก้อยเห็นไหม จดบันทึกทุกครั้งที่โยนเหรียญหนึ่งเหรียญนะ อันนี้ก็นะ ตั้งใจเขียน sample space ให้เหมือนกันเลยเห็นไหม สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอช ตัวนี้ก็ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอช ตั้งใจเขียนให้เหมือนกันเลย นะ อันนี้ก็ตั้งใจเขียนให้เหมือนกันเลย นะ อันไหนเข้าใจง่ายนะ ตัวนี้เข้าใจง่ายโยนที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งขึ้นหัว ครั้งที่สองขึ้นหัวครั้งที่สามขึ้นหัว นะตัวนี้อาจจะงงสักนิดหนึ่งต้องเอาปากกาเมจิกไปแต้มไว้ที่เหรียญนะ นะพอเข้าใจครบถ้วนอย่างสมบูรณ์นะก็ไม่ต้องเอาปากกาเมจิกมาแต้มแล้วนะ sample space จะมีสมาชิกแปดตัวนะ มีสิทธิ์มองแตกต่างได้ไหมนะบอกคนนะบอกเขียน sample space เอส สาม นะ ได้นะมองเป็น สาม ที สอง ที หนึ่ง ที ศูนย์ ที นะ เห็นไหมการทดลองหนึ่งครั้งนั่นนะ sample space เขียนได้หลายแบบ นะ เอส หนึ่ง นะ สาม เอช สอง เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ เอช นะเขียน เอส สาม ก็ได้ สาม ที สอง ที หนึ่ง ที ศูนย์ ที นะ เพราะการทดลองนะ sample space มีความเกี่ยวข้องกันนะอยากใช้รูปแบบไหนก็ได้ นะ แล้วก็นะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับคำถามนะ ไปดูที่คำถามว่าต้องการนับจำนวนวิธีอะไรต้องการหาความค่าความน่าจะเป็นอะไรนะ ตอนนี้ก็นะอธิบายแล้วนะโยนเหรียญสามเหรียญทีเดียวพร้อมกัน นะ โยนทีละเหรียญสามครั้งนะ ตั้งใจเขียน sample space ให้เหมือนกันทุกประการเนี่ยเห็นไหม นะเขียนให้ต่างได้ไหม ได้นะ เอส สาม อย่างเมื่อกี้เนี่ยนะ สาม ที สอง ที หนึ่ง ซี ศูนย์ ที นะ อ่ะมาเน้นคำถามอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวอักษรสีดำนี่อธิบายแล้วนะว่าเหมือนหรือต่าง นะกำหนดให้ชัดเจนนะ แต่นี้ถ้าบอกว่าเหมือนกัน ก็คงตอบคำถามที่สามได้ทั้งหมดแหละ นะ ถ้าต่างกันยังตอบได้ไหมนะ มาดูกันนะ ต้องการหาจำนวนวิธีที่เหรียญขึ้นหัวมากกว่าก้อยนะทั้งสองแบบตอบได้ไหมนะ ต้องการหาค่าความน่าจะเป็นที่นะขึ้นหัวสองเหรียญนะ ทั้งสองแบบตอบได้ไหม โยนเหรียญสามเหรียญทีเดียวพร้อมกัน sample space คือ สาม เอช สอง เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ เอช ตัวนี้ นะ จำนวนวิธีที่นะ เหรียญหงายขึ้นหัวมากกว่าก้อยนะ มีสี่วิธี แต่เห็นไม่ชัดเจนนะไม่จำเป็นก็ควรหลีกเลี่ยง นะ ชั่วโมงแรกควรหลีกเลี่ยงเลยแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมในชั่วโมงต่อไป นะหรือนักเรียนถามนะหลังชั้นเรียนนะ สี่มาจากไหนเนี่ย สาม เอช มีหนึ่งวิธี นะ สอง เอช นี่มีสามวิธีรวมเป็นสี่วิธี นะ เอส สอง ตอบง่ายกว่าเพราะเห็นชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ เหรียญหงายหัวหรือขึ้นหัวมากกว่าก้อยนะ โยนทีละเหรียญสามครั้งล่ะตอบคำถามได้ไหม ตอบได้ชัดเจนเห็นไหม เอส สาม ตอบได้แบบงงๆนะเพราะว่า ดูในนี้แล้วมันก็หนึ่งนี่สองนี่สามนี่สี่ นะ ต้องไปอธิบายถึงการซ้ำนะ เรียนขั้นสูงขึ้นเรียกค่าน้ำหนักนะ พัน เอส สาม แบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงนะ ชั่วโมงแรกของการเรียนการสอนไม่พูดถึงเลยได้ยิ่งดี แต่จำเป็นต้องอธิบายเพิ่มเติมในวันหลัง นะ วันแรกให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะอย่าให้งงในวันแรกนะ เอส สี่ ตอบได้ชัดเจนเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นหัวมากกว่าก้อย โยนเหรียญสามเหรียญทีเดียวพร้อมกันนะโยนทีละเหรียญสามครั้งนะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะ ขึ้นอยู่กับว่าตกลงอะไรกันไว้นะแต่นะ ถ้าต้องการตอบคำถามว่านะ ความน่าจะเป็นที่นะ ความน่าจะเป็นนะขึ้นหัวก่อนขึ้นก้อย นะให้หาค่าความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวก่อนขึ้นก้อย แบบที่หนึ่งแบบที่สองใช้แทนกันไม่ได้เลยนะ ต้องแบบที่สองเท่านั้นนะ เพราะว่ามีคำว่านะขึ้นก่อนขึ้นหลัง เห็นไหม มีคำว่าเหรียญขึ้นก่อนขึ้นหลังเพราะฉะนั้นการทดลองทั้งสองแบบนี้ ต่างกันถึงขั้นใช้แทนกันไม่ได้นะ ต่อให้เรามีสามเหรียญปากกาเมจิกไปแต้มไว้เหรียญที่หนึ่ง หนึ่งจุดเหรียญที่สอง สองจุดเหรียญที่สาม สามจุด ก็ตอบคำถามนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมีลำดับที่ของการขึ้นหัวและก้อย นะเพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้นะ ก็ต้องใช้ sample space โยนครั้งที่หนึ่งโยนครั้งที่สองโยนครั้งที่สามนะ ต่อให้มีเหรียญสามเหรียญก็ต้องโยนทีละเหรียญเหรียญครั้งที่หนึ่งโยนเหรียญครั้งที่สองโยนเหรียญครั้งที่สาม คำแนะนำในการเรียนการสอนนะ เน้นง่ายไปยากก่อน โยนหนึ่งเหรียญเหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญสิบบาทนะโยนให้ ชัดเจนก่อนนะโยนหนึ่งเหรียญ นะนักเรียนจะแจงนับเป็น เอช ที นักเรียนจะแจงนับเป็นก้อยแท้ๆหัวแท้ๆก็ นะอธิบายข้อสองให้ครบถ้วนก่อนว่า นะตอบคำถามโอกาสขึ้นหัวหนึ่งในสองได้ทั้งคู่นะ โยนหนึ่งเหรียญสามครั้ง นะมีเหรียญบาทหนึ่งเหรียญโยนสามครั้ง เข้าใจง่ายกว่าโยนพร้อมกันนะเน้นง่ายไปยาก ต่อไปนะถ้าอยากจะสอนแบบโยน สามเหรียญ พร้อมกันนะ มีเหรียญบาทหนึ่งสามอันนะ เอาปากกาเมจิกนักเรียนจะงงแนะนำให้ เหรียญต่างชนิดกันเลยหนึ่งบาทสิบบาทห้าสิบสตางค์โยนพร้อมกัน จะได้แจงนับเป็น แปดสมาชิกได้นะ ถัดไปค่อยมานะ มองว่าเหรียญ เหมือนกันทุกประการนะเหรียญบาทเหมือนกันทุกประการ นะ อาจจะแต้มจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดก็ได้นะหรือนักเรียนเราอธิบายไปถึงขั้นนี้เก่งแล้ว นะเหรียญบาทเหมือนกันทุกประการโยนพร้อมกันก็ต้องมองว่า sample space นะมีแปดสมาชิก สามารถอธิบายเหตุการณ์ต่างๆได้นะ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ การโยนเหรียญนั้นนะนะมีหนึ่งเหรียญ โยนทีละครั้งสามครั้งนะ หรือมีสามเหรียญ โยนพร้อมกันนะ จะมองว่าเหมือนหรือจะมองว่าต่าง ตกลงกันก่อนนะ แต่นะทั้งสองกรณีนั้นนะนะจะตอบคำถามได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคำถามนั้นคืออะไร สวัสดีครับ